PAYALL จะสร้างรายได้ที่สูงที่สุดในโลกผมเชื่อว่าจะทะลุร้อยล้าน นะคนที่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยคุณดูหน้าไว้ให้ดีจะมีคนไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับที่จะมีรายได้เดือนละร้อยล้านบาทจาก PAYALL นะครับผมเชื่อแน่นอนเพราะนี่คือ นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกทีนี้ลองมาดูครับลองมาดูสมมุตินะครับอย่าคิดเป็นเรื่องจริงสมมุติสมมุติในอนาคตข้างหน้าอีกสักห้าปี นะในอนาคตข้างหน้าอีกสักห้าปี PAYALL มีสมาชิกทั้งหมดสิบล้านคน นะ PAYALL มีสมาชิกทั้งหมดสิบล้านคนเอาละเป็น consumer network ละแล้วก็เป็น multi level consumer network คือทุกคนกินใช้มันมัน kick back ขึ้นมามันทำให้ทุกคนมีรายได้ขึ้นมาสมมุติว่า PAYALL เนี่ยสามัคคีกันสิบล้านคนเลยสามัคคีกันวันนี้มีร้านค้าร้านหนึ่งเข้ามาจอยกับ PAYALL แล้วให้เงื่อนไขที่ดีมากให้ส่วนลดเยอะให้แต้มเยอะแล้วสินค้าโคตรดีเลยนะสินค้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยยังไม่เคยมีขายที่ไหนในโลกแต่ขายที่นี่ก่อนแล้วคนสิบล้านคนเห็นดีด้วยโอ้ยไอ้นี่แม่งดีจริงเว้ยให้ส่วนเยอะกูให้ส่วนลดเยอะกูได้ประโยชน์ถ้ากูไปซื้อได้แต้มเยอะสิบล้านคนทุ่มซื้อเดือนนี้เลยนะทุกคนมาซื้อไอ้ร้านนี้หมดเลยสิบล้านคน ร้านนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ธุรกิจนั้นจะเกิดอะไรขึ้นแม่งจากหาจากยาจกวันนี้เนี่ยมึงจะขึ้นเป็นมหาเศรษฐีภายในวันพรุ่งนี้ นี่เห็นอำนาจของ multi level consumer network หรือยังถ้าเราคุมคนได้สิบคนสิบล้านคนเนี่ยนะครับอยู่ใน network ของเราเนี่ยสามารถเนรมิตให้ใครเป็นมหาเศรษฐีได้ภายในวันพรุ่งนี้สามารถเนรมิตให้คนหายนะได้ในวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะ ไปขอจอยกับมึงอ่ามึงเฮ้ยมึงธุรกิจมึงดีนะอามาจอยกันไม่ให้ส่วนลดกูไม่ให้แต้มกูไม่ให้นู่นนี่สิบล้านคนกูไม่ซื้อมึงเลยเกิดอะไรขึ้น หายนะไหม หายนะเลยเห็นไหมครับเนี่ยนี่เราคิดแค่สิบล้านคนนะถ้าเกิดมันไปมากกว่าสิบล้านคนมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นโลกมันพลิกด้าน เมื่อก่อนนี้นะ Modern Trade มีอำนาจเหนือผู้บริโภคกูจะกำหนดยังไงก็ได้มึงเข้ามาปุ๊บมึงจะต้องเสียค่า entry fee เสียค่าหัว shelf เสียค่า media plan เสียนู่นเสียนี่เสียสารพัดอย่างนะ กว่าจะจ่ายเงินให้สี่สิบห้าวัน มึงเอาสินค้ามาก่อนกูขายก่อนกูเก็บเงินก่อนสี่สิบห้าวันกูจ่ายคืน พอใจไหมเราคนขายพอใจไหมเป็นเจ้าของสินค้าพอใจไหมเราไม่พอใจเราอยากได้เงื่อนไขที่ดีกว่านี้ ถ้ามึงไม่พอใจมึงไปที่อื่นกูไม่ให้มึง ต้องทำไหมต้องทำกล้ำกลืนมากเลยมีปัญหาเห็นไหมครับแต่หลังจากนี้ต่อไปไม่ใช่แล้วครับ Modern Trade จะไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลเหนือ Consumer Network อีกต่อไปแต่ถ้าเรารวมกันได้ สิบ ล้านคน Consumer Network จะมีอำนาจเหลือโมเหนือ Modern Trade ทั้งหมดในประเทศไทยเหนือ Modern Trade ทั้งหมดของโลกเพราะถ้ามึงไม่ให้ส่วนลดกูมึงไม่ให้แต้มกูเยอะกูไม่ใช้ของมึงนะกูไปใช้ห้างอื่นห้างมีสี่ห้างห้างไหนให้น้อยกูไม่ใช้กูไปใช้ห้างที่ให้เงื่อนไขเราดีให้ประโยชน์เราเยอะโอ้โหเปลี่ยนเลยครับโลกมันพลิกเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับนี่คืออำนาจของ consumer network หรือว่า multi level consumer network สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมตามหามา สามสิบ ปีแล้วหาไม่เจอวันนี้ผมเพิ่งมาเจอตรงนี้ที่ PAYALL ผมถึงได้บอกว่าผมโคตรตื่นเต้นนะผมโคตรตื่นเต้นผมโคตรมหัศจรรย์ว่าเฮ้ยคนไทยมันคิดได้ยังไงและนี่คือเหตุผลหลักที่ว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับ PAYALL ทำไมผมถึงตัดสินใจเข้ามาเป็น ซี อี โอ ที่ PAYALL นะครับ อ่ะโลกยุคใหม่ เอ้ยคุณสมคิดมันแตกต่างกันยังไงระหว่างไอไอธุรกิจเครือข่ายที่เราทำอยู่ในอดีตกับธุรกิจเครือข่ายที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนะเราโลกยุคใหม่เนี่ยโลกได้ก้าวผ่านแพลตฟอร์มเดิมมาแล้วนะแพลตฟอร์มเดิมคืออะไร เอ็ม แอล เอ็ม เอ็ม แอล เอ็ม คืออะไร Multi Level Marketing Multi Level Marketing คืออะไรขายสินค้าผ่านระบบเครือข่ายนะผ่านการตลาดเครือข่ายแล้วรวยนะนั่นคือยุคอดีต นะยุคอดีตที่เพิ่งจะผ่านมาหมาดๆนะเราเอาสินค้าไปขายในการระบบการตลาดเครือข่ายเสร็จแล้วรวยนะมีรายได้มารวยอ่ะแล้วยุคต่อไปเนี่ยที่เรากำลังจะทำที่เรากำลังจะเดินต่อไปเนี่ยมันเป็นยุคของอะไรยุคต่อไปมันเป็นยุคของ แพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่าแพลตฟอร์มอัจฉริยะ เอ็ม แอล ซี เอ็ม แอล ซี ย่อมาจากอะไร เอ็ม แอล ซี ย่อมาจาก Multi Level Consumer Network ที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้ Multi Level Consumer Network มันต้องทำยังไงมันถึงจะรวยนะใช้จ่ายผ่านระบบ เครือข่าย แล้วรวยเห็นไหมนี่คือความแตกต่างนะ เอ็ม แอล เอ็ม ขายสินค้าในระบบเครือข่ายแล้วรวยคุณต้องขายสินค้าคุณถึงจะรวยแต่ Multi Level Consumer Network หรือว่า เอ็ม แอล ซี คุณไม่ต้องขายสินค้าคุณเพียงแต่ค่าจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันผ่านระบบเครือข่ายของ PAYALL แล้วมันจะทำให้คุณรวยแล้วรวยมากด้วยนะมีรายได้เดือนละล้านเดือนละสิบล้านเดือนละร้อยล้านได้เลยมันขึ้นอยู่ว่าใต้คุณมีมากแค่ไหนเห็นไหมครับว่าโลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนทุกด้านนะเราต้องตามโลกให้ทันถ้าเราตามโลกไม่ทันเราก็ไม่มีโอกาสรวยนี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเวลาคุณออกไปข้างนอกมีคนก็ถามว่าเฮ้ยมึงไปไหนไป PAYALL มึงไปทำอะไรที่ PAYALL แม่งเหมือนกันหมดทั้งประเทศไทยไม่จริง PAYALL แม่งต่างกว่าคนทั้งโลกนะคนทั้งโลกเอาสินค้าไปขายในระบบเครือข่ายแล้วมันรวยแต่ PAYALL เปลี่ยนไม่ต้องขายสินค้าคุณเอาค่าใช้จ่ายของคุณที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยที่เคยจ่ายอยู่ทุกวันไม่ต้องจ่ายเพิ่มเอาไปจ่ายผ่านระบบเครือข่ายแล้วมันทำให้คุณรวยแล้วรวยเยอะด้วยรวยเป็นล้านรวยเป็นสิบล้านรวยเป็นร้อยล้านต่อเดือนนี่คือสิ่งที่นะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้โลกใบนี้ยังไม่มีใครคิดระบบนี้ได้แต่ PAYALL เป็นคนแรกของโลกที่คิดระบบนี้ได้ อ่ะต่อไป คำถามที่สามเห็นอะไร คุณสมคิดเห็นอะไรใน PAYALL ถึงโดดเข้ามาร่วมกับ PAYALL เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือผมเห็นเศรษฐียืนอยู่รอบตัวผม